ถึงเวลาแล้วที่จะปลุกยักษ์ในตัวคุณให้ตื่น ด้วยสำนึกรู้คุณแผ่นดิน
ไม่ตื่นหรอกครับ สถานการณ์ที่ผู้ชายคนนี้กำลังเจออยู่ก็เหมือนประเทศไทย คนไทยคิดว่าเรากำลังฝันอยู่ เมื่อเราตื่น ปัญหาทุกอย่างจะหายไป แต่ไม่ใช่ครับ ทางเดียวที่จะแก้ปัญหาได้คือ เราต้องยอมรับซะก่อนว่าประเทศเรากำลังมีปัญหา เมื่อคิดได้แล้ว เราก็ต้องเผชิญหน้ากับปัญหานั้น สุดท้ายแล้วคนไทยก็จะผ่านพ้นฝันร้ายนี้ไปได้ด้วยกันครับ